สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูเลขเด็ดเลขดังจากสำนักอื่นๆเนาะต่างๆนานามีมาอย่างนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบตัวไหนตามตัวไหนอยู่ก็สามารถมาเลือกดูได้เลยนะคะ ของวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกสี่นะคะหนึ่งกันยาหกสี่เนาะอืมก็ อันนี้จากสำนัก ต่างๆมารวมกันนะคะ ใครที่ว่า ตามอยู่สำนักไหนก็สามารถที่จะ เริ่มติดตามได้นะคะ ของเฮียนันของเจ อาจารย์เจน อาจารย์เมา แล้วก็อาจารย์ตาหวาน ก็มีหลายๆอาจารย์นะคะใครที่ ยังมีใครที่เคยตามอยู่เจ้าไหนมั่งก็สามารถที่จะลองตามดูได้นะคะเปิดใจใหม่ๆแล้วก็ลองตามได้ แน่นอนเลยค่ะ ทางเรา ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ก็ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะทุกคน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเนาะคลิปใหม่ๆที่เลขเด็ดใหม่ๆที่จะมาลงให้นะคะขอให้โชคดีมันๆกันนะทุกคน